ปริศนาภูกระแตให้เข้ามาแล้วสี่งวดติดลุ้นงวดห้า สวัสดีครับสมพร Channel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนานะฮะวัดภูกระแตมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะวัดภูกระแตนะครับถือว่าแม่นจริงๆนะครับสี่งวดติดนะครับเข้ามาแล้วนะฮะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ตามคลิปหนูนะฮะก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะฮะหนูตามให้แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีพี่ๆถามเข้ามาอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะหนูก็เลยนะครับไปติดตามมาให้นะครับแต่เป็นภาพสไลด์มาให้นะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวหนูพาไปชมบรรยากาศนะฮะในครั้งนี้นะครับที่ปล่อยปริศนาออกมานะครับก็ถือว่ามีลูกศิษย์ลูกหานะครับไปกันอย่างหนาแน่นนะฮะแต่ก็มีมาตรการการป้องกันโควิดนะครับก็คือวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ล้างเจลนะครับแอลกอฮอล์นะครับเว้นระยะห่างนะฮะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวหนูพาไปย้อนดูนะฮะงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าให้นะครับคำว่าโตนะครับ ที่เป็นอักษรภาษาไทยนะครับแล้วก็เหมือนอักษรนะครับอ่าเป็นตัวเลขนะฮะก็ถือว่าจับสลับนะครับก็ถือว่าไปเข้านะครับท่านผู้ชม ในรางวัลที่หนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วมาดูนะครับส่วนท้ายของปริศนาอีกนะฮะก็คือนะครับมี ห้า สาม หกนะครับหกนี้นะฮะก็ถือว่ากับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะฮะถ้าจับดีๆนะครับก็เข้าเหมือนกันฮะท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวข้างหลังนะฮะท่านผู้ชม มาดูนะครับการแปลของหนูกันบ้างนะฮะในงวดที่ผ่านมานะฮะ ในงวดที่ผ่านมานะฮะหนูก็แปลออกมานะครับท่านผู้ชมครับตามนี้เลยนะครับหนูบอกว่าเน้นให้ที่สามนะฮะท่านผู้ชมแล้วหนูก็จับคำว่าสามห้ามาเห็นนะครับตรงข้างหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านที่ตามนะครับก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันเต็มๆเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเอาละครับมาดูในส่วนของงวดใหม่เลยนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ หนูจะนะครับตามนี้เลยตามปริศนาออกมาเลยนะฮะ ปริศนานะครับคำว่าร้อยนะฮะแล้วก็มีสี่นะท่านผู้ชม ที่เป็นอักษรภาษาไทยนะครับและเหมือนอักษรตัวเลขนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีข้างล่างนะฮะอักษรตัวเลขนะฮะก็มีสี่เจ็ดสี่นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีเครื่องหมายถูกนะฮะก็อาจจะมีเลขอะไรข้างในหรือเปล่านะท่านผู้ชมแล้วก็มีหกสามนะครับแล้วก็มีแปดสามหกแล้วก็มีหนึ่งสี่นะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วน